สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องความยาวเป็นเมตร และเซนติเมตร กิโลเมตร และเมตรค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 61 เลยนะคะ หน้า 61 ค่ะ 9.2 ความยาวเป็นเมตร และเซนติเมตร กิโลเมตร และเมตรค่ะ เราไปดูที่พัฒนาความรู้กันเลยนะคะ จากสถานการณ์นะคะ นักเรียนกำลังวัดความยาวนะคะ ความยาวแล้วก็ความสูงนะคะของสวนนะคะ อันนี้เรียกว่าความอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ความสูงนะคะ ส่วนตรงนี้เราเรียกว่าความยาวนะคะ เรียนดูค่ะ สวนแนวตั้งนะคะ สูงเท่าไหร่คะ สูง 180 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปค่ะ สวนตรงนี้นะคะเราเรียกว่าแนวนอนนะคะ ยาว 275 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปค่ะ 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตรนะคะ แสดงว่าสวนแนวตั้งสูงเท่าไหร่คะ 1 เมตรกับอีก 80 เซนนั่นเองนะคะ 80 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปค่ะ 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร ดังนั้น 200 เซนติเมตรก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่คะ 2 เมตร แสดงว่าสวนนะคะ สวนในแนวนอนนะคะก็ต้องยาว 2 เมตรกับ 75 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ สังเกตได้ว่าการบอกความยาวนะคะ อาจบอกเป็นเซนติเมตร หรือบอกเป็นเมตรและเซนติเมตรก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูหน้าต่อไปค่ะ หน้า 62 เส้นทางเดินนะคะ ระยะทาง 2 กิโลเมตรนะคะ เรามาดูที่จุดเริ่มต้นกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ 1 หลักนะคะก็คือ 100 เมตรค่ะ ต่อไป 200 300 400 500 600 700 800 900 1,000 นะคะ 1,000 เมตรนะคะ 1,100 และ 1,200 เมตร ก็จะมีจุดพักนะคะ 1,300 เมตร 1,400 เมตร 1,500 เมตร 1,600 เมตร 1,700 เมตร 1,800 เมตร 1,900 เมตร และ 2,000 เมตร จนถึงจุดสิ้นสุดนะคะ ระยะทาง 1,000 เมตรนะคะ เท่ากับระยะทาง 1 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ เมตรนะคะ ใช้อักษรย่อก็คือมจุดนะคะ และกิโลเมตรค่ะ ใช้อักษรย่อก็คือกมจุดนั่นเองนะคะ ทีนี้ต้นกล้านะคะ เดินจากจุดเริ่มต้นค่ะ จนถึงจุดสิ้นสุดเป็นระยะทาง 200 เมตร หรือ 2 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ขุนค่ะ ขุนเดินจากจุดเริ่มต้นถึงจุดพักเป็นระยะทาง 1,200 เมตรนะคะ หรือ 1 กิโลเมตร 200 เมตรนั่นเองค่ะ วิธีการง่ายๆนะคะ นักเรียนดูนะคะ 2,000 เมตร ตรงนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ตัดศูนย์ออกตรงนี้ก็เลยเป็น 2 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ วิธีการของ 1,200 เมตรนะคะ นักเรียนก็ใส่จุดตรงนี้เลยค่ะ ข้างหน้าจุดก็จะเป็นกิโลนะคะ กิโลเมตรนะคะ ข้างหลังก็เป็นเมตรนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะระยะทางนะคะระยะทางภาคใต้นะคะระยะทางจากจังหวัดชุมพรนะคะก็คือตรงนี้นะคะถึงจังหวัดอะไรคะจังหวัดระยานะคะเราใช้คำว่ากิโลเมตรนะคะก็คือระยะทางจากจังหวัดชุมพรถึงจังหวัดระยานะคะระยะทาง608 กิโลเมตรนั่นเองนะคะตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าทางหลวงนะคะทางหลวงแผ่นดินหมายเลข4ก็คือทางหลวง ถนนเพชรเกษมนั่นเองนะคะเป็นถนนเส้นหลักนะคะวิ่งลงทางภาคใต้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะภาคเหนือนะคะจากจังหวัดเชียงรายถึงจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็คือระยะทางจาก จังหวัด พิษณุโลกถึงจังหวัดเชียงรายนะคะใช้คำว่ากิโลเมตรนะคะคือ418กิโลเมตรนั่นเองค่ะ ทางขึ้นเหนือนะคะทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1นะคะถนนเราเรียกว่าถนนพหลโยธินนะคะเป็นถนนเส้นหลักวิ่งขึ้นภาคเหนือนั่นเองค่ะ ส่วนภาคอีสานของเรานะคะเราเรียกว่าถนนอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะถนนมิตรภาพนั่นเองนะคะ ตรวจสอบความเข้าใจค่ะข้อ1ความกว้างและความยาวของโต๊ะปิงปองเป็นกี่เมตรและกี่เซนติเมตรค่ะเราดูที่ความ กว้างก่อนนะคะตรงนี้นะคะเราเรียกว่าความกว้างนะคะดูที่แว่นขยายนะคะ150เซนติเมตรอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแต่ขีดตรงสีแดงๆใช่ไหมคะยังไม่ถึง150ค่ะแสดงว่าเท่าไหร่คะใช่แล้วค่ะ147นั่นเองนะคะ147 148 149และ150แสดงว่าตรงนี้ก็คือ147นะคะ147เซนติเมตรนะคะเขาบอกว่า100เซนติเมตรนะคะเป็น1เมตรนะคะแสดงว่าความกว้างโต๊ะปิงปองก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ1เมตรกับ47เซนติเมตรนั่นเองค่ะต่อไปค่ะความยาวนะคะฝั่งนี้นะคะเราเรียกว่าความยาวนะคะตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะเราไปดูที่แว่นขยายกันเลยนะคะตรงนี้270ใช่ไหมคะแต่ตรงขีดสีแดงๆนะคะยังไม่ถึง270นะคะซึ่งก็คือเท่าไหร่คะ266นะคะ67 68 69นะคะ270ก็คือ266เซนติเมตรนะคะถ้าเป็นเมตรก็คือเท่าไหร่คะใช่แล้วค่ะ200เซนติเมตรเป็น2เมตรนะคะดังนั้นนะคะโต๊ะปิงปองนะคะความกว้างนะคะก็คือกว้าง1เมตรกับ47เซนติเมตรนะคะแล้วก็ความยาวก็คือ2เมตรกับ66เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ2ค่ะเดินรอบสระน้ำ1รอบได้ระยะทางกี่กิโลเมตรกี่เมตรนะคะอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะนักเรียนสังเกตดูว่าจากตรงนี้นะคะตรงขีดนี้นะคะก็คือเท่าไหร่คะ 100 เมตรนั่นเองนะคะ 100 เมตร 200 300 400 500 600 700 800 900 แล้วก็ 1,000 เมตรใช่ไหมคะ 1,000 เมตรก็คือ 1 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ 1,100 1,200 1,300 1,400 1,500 1,600 1,700 1,800 และ 1,900 1,900 แล้วก็ 2,000 ใช่ไหมคะ 2,000 เมตรก็คือ 2 กิโลเมตรใช่ไหมคะ 2,000 เมตรคือ 2 กิโลเมตรนะคะ อีกเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 นะคะ 5 ใช่ไหมคะ ก็แสดงว่ายาวเท่าไหร่คะ 2 กิโลเมตรกับ 500 เมตรนั่นเองค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้ค่ะ การบอกความยาวของสิ่งต่างๆนะคะ อาจบอกเป็นเมตรและเซนติเมตร การบอกระยะทางนะคะ ก็คือจากจังหวัดนั้นไปอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ก็อาจบอกเป็นกิโลเมตรนะคะ หรือกิโลเมตรและเมตรนะคะ ความยาวนะคะ 1,000 เมตร เท่ากับความยาว 1 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ การบ้านวันนี้ค่ะ ให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดหน้า 50 และหน้า 51 มาส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ